สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พามาเบิ่งไฮ่อ้อยเฒ่าแก่คนึง
หมอคนึง หมอคนึง
หมอคนึง นี่
เลียบภูเขียว อดีตสัตวแพทย์
ครับผม สวัสดีครับท่านครับ มื้อนี้มาชมไฮ่เพิ่นครับ เห็นได้ข่าวว่าเอาอาหารเสริมพืชอะมิโน UNCHUN ฝาเขียวมาฉีดอ้อยเนาะ
ฝาเขียวกับฝาเหลืองควบกันเลย
ฝาเขียวกับฝาเหลืองควบกัน ป๊าด
ของแท้
ของแท้ครับ ของจริงครับ สูงพุ่งจี๊ดเลยแล้วว่า
ของแท้ ของแท้
<laughs> บ้านนี่ว่างได้เกาะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเฒ่าแก่ไฮ่อ้อยก่อน
เกษียณแล้วเนี่ย เกษียณแล้ว 14 15 ปี
14 15 ปี
ผมเกิด 06 ได้ก็ใกล้เคียงกันกับ
โอ้ ท่านที่ผม เป็นพี่ผมปีหนึ่ง
08
ผม 07 ปลายปี นี่ นี่ ออนซอนได้ไหม
เป็นเสี่ยว เป็นเสี่ยวกันได้ เป็นเสี่ยวกันได้
มันสิสูงขึ้นไปไสเนี่ยนะ
เอามันล้มเลย
โอ้โห
บ่เห็น เห็นหัวอ้อมเลยนี่
ครับ
นี่มันล้มเลยเจ้านาย
เอา
มันล้มเลย
เบิ่งครับ อ้อยเรา มื้อนี้เพิ่นอยากให้มาเบิ่งเนาะ เพราะว่าเจ้ามาเบิ่งไฮ่อ้อยข่อยแหน่
มันดี มันดีอีหลีสารน่ะ สารของท่านเนี่ย
ครับ
สารเสริมนี่
อะไรก็อะมิโน UNCHUN เนี่ยนะ
เออ
โอ้โห ยืนยันจากเฒ่าแก่คนึง
บ่แม่นย่องเด้ ขนาดใส่ด้ามได้ลิตรเดียวนี่นะ
ลิตรเดียว
มันต่างตา บ่แม่น
โอ้ มันต่างตานะ
มันต่างตา
สิ่ง
คือต้นทุนของผมมันงามอยู่แต่เก่าอยู่แล้ว
อ๋อ มันงามอยู่แต่เก่า แล้วก็มาเสริมเข้าบ้านลูกน้องว่างได้ก็
เอ้า เขาถามว่าพ่อหมอ
เออ
พ่อหมอเอาหยังมาฉีดอีกอะ มันคืองามคักกว่าเก่าแต่อ้อยวะ ครับว่า มันบ่มาเห็นหลายมื้อเด้
เออ เออ เออ
3-4 มื้อเด้
ครับ
ผมฉีดวางวันจันทร์กับวันอังคารที่แล้วนี่นะ
ครับผม
คืออ้อยผมมันงามเป็นต้นทุนอยู่แล้ว
เออ มันงามอยู่แล้ว พอมาฉีดเพิ่มแล้ว
มันแฮงงามคัก
มันก็สูงขึ้นไปเลยบาดนี้
เออ มันแฮงงามคัก
โดยเฉพาะฝาเหลืองนี่มันไอ้
เออฮะ ทางด่วน น้ำตาลทางด่วน
น้ำตาลทางด่วนมันยืดป่อง
เออ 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 โอ้โห มันยืดป่อง
ยืดป่องครับ
เนี่ย
ท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นอ้อยใหม่ อ้อยใหม่มันละซ้ายมือขวามือเนี่ย
โอ้ นี่คือ
ผ่านมานี่ อ้อยต่อได้นี่ ที่ผ่านมาเมื่อกี้
โอ้ นี่ เจ้าว่ามันไป ใหญ่ นี่คืออ้อยใหม่
นี่อ้อยใหม่
อ้อยปลูกใหม่นั่นแหละครับ
อ้อยปลูกใหม่ผ่านมาวัง
เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ด
มกรา กุมภา มีนา เมษามานี่ละ
อาจจะเป็นสวนอ้อยแรกเด้อที่ผมลงมาถ่ายทำ เพราะว่านอกนั้นก็มีแต่นา
6 เดือน 7 เดือนผ่านมาเลยเด้ อ้อยซุมนี่
อ๋อ นี่คืออ้อยใหม่เนาะ
เออ อ้อยใหม่ที่ ครับ มันได้เสริมทางด่วน
ครับผม
น้ำตาลทางด่วน
น้ำตาลทางด่วน UNCHUN
UNCHUN
ฝาเหลือง
ฝาเหลือง
โอ้โห
ฉีดควบกันเลยกับฝาเขียวอ่ะ พี่น้องบ่ต้องย้านทุกข์ เพราะว่า
เออ
มันบ่แพงกะดอกกะเดี้ย เสียทอนเราซอยพี่น้องบ้านเฮาอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> แม่นบ่
เพราะว่าอัน
เออ
ลิตรหนึ่งผมบ่ขายเป็นพัน
ห่วย
ผมขายแค่อัน 400-500 หนึ่งแหม
400-500 เผลอๆ เราให้ 300 บ่ได้กันพี่น้องไปเว้าจีบเราดีๆ อะ เราใจดีที่ตายเนาะ
โอ้ย มื้อนี้ก็วางซั่นละว่าติมาส่งสินค้านี่ว่าเด้อ
เอ้า สุดยอดแล้วล่ะ เราอยากซอยพี่น้องอยู่แล้ว เราเป็นข้าราชการ เราบ่จนหรอก เรามีบำนาญกิน ไม่ โอ้ แล้วร้อนแต่นี่ นี่ มันงามเตยอีหลีเด้
โอ้ ครับผม
บ่แม่นเว้าเล่นเด้
เออ
ผมก็เอาถังผมน่ะ ถังยานี่ ลากสายมาแทงออกซ้าย แทงออกขวา
โอ้
มันเข้าไปได้บ่ได้เจ้านาย มันเป็นขี้ตมลม
แม่นบ่
เอ้า มันย่างไปเลย
เออ โอ้ย ฉีดเองบ่จ้างคนเลย
บ่เปลืองเงิน
โอ้
มันบ่แม่นจังซั่น มันมาแต่เช้า เขาก็สิเอาเฮาแพง เขาอยากได้หลาย พวกลูกน้องน่ะ เฮาต้องฉีดเอง บัดนี้เฮาได้ออกกำลังกายนำ
บาดนี้มันออกไปไกลถึงขนาดใด ที่มันพุ่งออกไปนะ
ไกลเติบแล้ว เป็น 10 เมตรหมดแล้วเนาะ
แม่นบ่ครับ ครับ นี่คืออ้อยใหม่อะนะ
อ้อยใหม่ อ้อยใหม่
ครับ แต่ว่านั่นภูหยวกครับท่านผู้ชมครับ
เออ ภูหยวก
น้ำทั้งภูเราลงมา
นี่เป็นอ้อยตอได้นี่
นี่เป็นอ้อยตอแล้วบัดนี้ อ๋อ
อันนี้ซุ้มมีอ้อยใหม่นี่ ขวามือนี่
อ๋อ นี่อ้อยใหม่ โอ้โถ ถ้ามันเป็นจังซี่มันลำใหญ่เด้อครับ
เอา มันขึ้นอยู่กับพันธุ์อ้อยไง อันนี้ โอ้ พันธุ์ 358 ไง
แต่ที่ผมเห็น
358 ปนกับขอนแก่น 3
ผมเห็น
ขอนแก่น 3 นี่ใบมันสิกองลง อันนี้ใบมันสิซื่อลือยอดสิ
ใบมันสิตรงขึ้น ผมเห็นแถวนาคันหักเนี่ยเป็นอ้อยอย่างเล่มลำน้อยๆ ใบกอง
เออ เออ เออขอนแก่น
สากลาก
3 อะต้นมากของชาวบ้าน
อ๋อ โอ้ ป้าเดียว อันนี้มันเกี่ยวกับพันธุ์เด้อครับ
ครับ ผมก็ไปซื้อมาจากโรงงานแหละ
พันธุ์ใหญ่
ลำพันธุ์ 358 ลำใหญ่
358 ลำใหญ่ เออ ผมก็บ่เคยเห็นอ้อยลำใหญ่ ก็เห็นแต่ลำน้อยๆ แถวนาคันหักไหม
ลำใหญ่งาม
โอ้
พอมาใส่ฮอร์โมนนี่ละ ฮอร์โมนทางใบนี่พี่น้องครับ สุดยอดแล้วครับ
สำคัญบ่ฮะ
สำคัญครับ ผม
บ่
อดีตสัตวแพทย์ ผมเป็นหมอครับ ผมรู้ดีครับ
ครับ
การเกษตรนะครับ ผมบ่ได้ย่องว่าของท่านดี
เออ
ผมเอามาลองใส่เบิ่งนี่ ผมค่อยว่าดี
โอ้โถ
อ้าว
อันจัน
ตัวให้ยังพี่น้อง ตัวมันบ่รวยนี่
ครับผม
ขายปุ๋ยบ่รวยย้อนดอก
แม่น
พาเสี่ยทอนปลูกอ้อยจัก 500 ไร่ ก็สิเห็นเงิน 10 ล้าน ปีละ 10 ล้านครับ
<laughs> ผมจะมีเวลาปลูกบ่นี่
เฮ้ย อัดเทปไปตัวสถานีวิทยุอะ
ครับ ปาดอ้อยลำใหญ่
ปลูกอ้อยก็มีลูกน้องปลูกตัว มีลูกน้องเฮ็ด เฮาเฮ็ดเองบ่ได้ดอกเสี่ยทอน
ครับผม ดินนี่มันธรรมชาติมันดำจังซี่แต่ใดบ่ครับ
ดินเหนียว ดินดำ
โอ้โห
ดินดี
ดินดีตัวนี้ไหม
เนี่ย
คันเหนียวก็คือดินละเอียด
หัวร่อง ดินดี นี่ขอนแก่น 3 นี่ พันธุ์ขอนแก่น 3 มันจะเป็นจังซี่ ใบมันกองลง
อ๋อ
เนี่ย ใบมันกองลง มันลำมันน้อยเลยทอน
อ๋อ เคยเห็นแถว
เออ
นาสีดา นาคันหัก
เจ้ามาเทียบใส่ผมบัก 358 บักยอดซื่อลือนี่
นั่นคืออิหยังก็ 358 จนได้เอาเชือกดามไว้เลยครับ
เอาเฮ็ดมันล้มเลยครับ
โอ้ ที่มันล้มเพราะว่ามันล้ม
เอา มันลำใหญ่นำ
โอ้ ลำใหญ่นำ
มันล้ม
โอ้ มีทีมงานเข้ามาบ่นะ
บ่
อ๋อ ใช่
เขาแล่นอยู่ถนนพุ่น
ผมก็บ่เคยเห็นอ้อยสูงปานนี้นะเนาะ พันธุ์นี่มันสูงนะ โอ้
สูงด้วย มันได้ฮอร์โมนเนาะ
ปาด
คนมาร้อยฉีดเนาะ
เป็นฮอร์โมน
ฮอร์โมนอะมิโนเจ้านี่เด้ สาร
ฝาเหลืองอะ
นี่เด้
ฝาเหลือง
ฝาเหลืองฝาเขียวควบกันนี่กันยังวะ
อันจันทร์น่ะนะ
เออ อันจันทร์นี่ละ
โอ้โห
อันจันทร์ อันทะนี่ละ
<laughs> อ่านยากกะด้อกะเดี้ย
อ่านยากให้พี่น้องเพิ่นงงนำเนาะ
ครับ
ห่วยว่าซะดอก เนี่ยสุดยอดเลย ผมมาฉีด ผมมาทั่งเอาเลยตอน
ครับ ปาดติโต
หายโชว์ออกไปได้เลย งามคักวิว
งามคักวิว
เอ้า สิขายแล้วนี่ ไฮ่อ้อยนี่ ไร่บ่ถึงแสนดอก เสี่ยมาเทคโอเวอร์เอา
แม่นบ่ ผู้ลูกน้องแล่นมาแล้วพุ้นนะ
บ่เป็นหยัง อ้วน มันแล่นนำหาเฮา
มันแล่นนำ มันบ่เห็นคน
เออ มันนำหาเฮาตอนนั้น อ้วน อ้วน อ้วน
ไปเลาะตีนเขานั่นก็แม่นติครับนะ
แม่น แม่น ไปถึงเลาะตีนเขา
บ่ ที่หลายอีหลีต้นไอ้เฒ่าแก่คนึง มาสุดนี่
200 ไร่แล้ว
200 ไร่ครับ
เนี่ย เฮ็ดฮั้วมันล้ม มันล้มไอ้ท่อน
ครับ เฮ็ดฮั้วมันล้ม
อ๋อ ก็คือ
พอมันสูงแล้วมันล้ม
มันล้มแล้ว มันโง่แล้วมันก็โป่งฮาก วันนี้รถตัดบ่ได้นะครับ
มันสิเป็นแนวนั้น
มันรถก็จะเหยียบถิ่มนะครับ
ก็เลยต้องดัดให้มันซื่อ
เอา ต้องเอาขึ้นตัว
ต้องเอาขึ้น คัน เพราะว่าธรรมชาติของมันมันสูง คันบ่ดามให้มันก็มีแต่ล้ม
ครับผมครับ ต่อไปนี่อีกหน่อยหมดฝนแล้วเจอลมหนาวล้มคักอะ
โอ้โห คักเลย
เอา มันหนักนี่ มันยาวนี่เจ้านาย
ครับผม